อ่ะอันนี้พี่ไป TikTok มา อีคลิปนั้นน่ะ พี่พูดถึงในเรื่องของสาหร่ายติดคอทำยังไงคะ มีคนถามมาพี่ก็ไปตอบเป็นคลิปนั้นก็คือว่าเออเวลาดำน้ำลงไปและสาหร่ายมันก็อาจจะติดฟันหรืออาจจะติดคอได้นะคะ คือมันเกิดขึ้นได้นี่พี่ไม่ได้แบบว่าเออแบบทะลึ่งหรืออะไร แต่ว่ามันก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าของเราอ่ะไม่ได้ติดคอค่ะ แต่ว่าเข้าจมูก เนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าไม่เข้าคอแต่ทิ่มจมูกน่าสงสารยังไม่ได้ถึงไหนเลยถึงตรงนี้ก่อนถึงจมูกก่อนแล้วแกคิดดูเวลาที่ขนอะไรเข้าจมูกอะนิดหน่อยอะเราก็จามแล้วนึกออกไหมแค่ฝุ่นแค่อะไรนิดหน่อยและเขาบอกว่าอ๋อปัญหาเรื่องติดคอไม่มีค่ะแต่ว่าเข้าจมูก ทิ่ม ก็แทงไปเลยสิจ้านึกออกไหมทิ่มจมูกเลยจ้าแล้วพี่ก็แบบก็นึกสภาพว่าแบบว่าแกแกต้องคิดแกต้องคิดตามเลยเว้ยว่าขนน้องเนี่ยมีลักษณะเป็น curl เป็น curly hair นึกออกไหมถ้าตอนเรียนภาษาอังกฤษครูจะสอนว่าเออนักเรียนคะอันนี้ hair นะคะลูกแล้วก็อันนี้ eye อันนี้ ears นะคะแล้วก็อันนี้ nose อันนี้ mouth อะไรเงี้ยและ hair นะคะ hair ก็จะมีหลายทรง straight hair curly hair ใช่ไหมอะไรต่างๆแบบสีนู้นสีนี้ก็จะเรียนรู้กันแต่ว่าตรง hair ของน้องอะ ก็จะมีลักษณะของ curly อย่างเดียว curl มันเนาะ curl ก็คือแบบเป็น curve เป็นแบบว่าเป็นเส้นโค้ง เป็นแบบว่า รถไฟเหาะตีลังกาหลายตลบ เส้นโค้งก็แบบว่ารถไฟเหาะตีลังกาหลายตลบ แล้วแต่ความยาวของแขนของมันที่เป็นลักษณะ unique ของแต่ละคนนึกออกไหมพี่กำลังนึกภาพตามว่าถ้ามันทิ่มจมูกอ่ะมันก็ต้องเข้าโค้งหลายทีอยู่นะ คือลองนึกถึงเพราะว่าอะถ้ามันตั้งตรงอย่างนี้แล้วมันทิ่มจมูกเราก็ยังเข้าใจได้นึกออกไหมเหมือนรักสวอป เหมือนเราสวอป เหมือนเราสวอปแต่เราเป็นการสวอปแบบ แบบมีลีลาหน่อย แบบนี้ แล้วก็ เข้าใจไหมก็ตีโค้งตามลักษณะ curl ของน้องพี่ก็แบบอู้ก็นึกภาพแล้วแบบเออมันมันกว่าจะเข้าจมูกได้อะแกนึกออกไหมตั้งแต่ทำมาไม่เคยเข้าจมูกเลยนะแต่ว่าอันเนี้ยของน้องเขาเข้าจมูกได้เนี่ยแสดงว่ามันต้องเป็นจังหวะที่พอเหมาะพอเจาะพอดีจริงๆมันถึงจะเข้าจมูกได้นึกออกไหมเพราะว่ามันมันตีโค้งมันตีโค้งไปหลายตลบแล้วปลายมันอยู่ไหนกว่ามันจะแหย่เข้าจมูกได้นึกออกไหมแต่นี้เขาแบบไม่เข้าคอค่ะเข้าจมูกก่อน เจอด่านจมูกก่อนแล้วก็เลยคิดว่าเออหรือว่าน้องแบบหายใจแรงเกินไปเปล่าจังหวะหายใจเข้าอ่ะเราตื่นเต้นเกินไปไหมเราหายใจแรง เราหายใจแบบนี้หรือเปล่า ฮะเออเวลาตื่นเต้นเราก็ แล้วมันเข้าหรือเปล่าเวลาที่มีลมพัดเออลมมันพัดเข้าแล้วก็สูบเข้ามาอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ทุกคนช่วยคิดนึกออกไหมเออที่แบบว่าเราหายใจแรงหรือเปล่าคะ ตอนนั้น เราอาจจะหายใจเข้าเดี๋ยวแนะนำว่าจังหวะหายใจเข้าให้หันหน้าไปทางนี้นิดนึงแล้วค่อยหายใจออกแล้วค่อยออกมาอย่างนี้นะคะมันจะไม่เข้าค่ะเออนี่ก็ก็ว่าไปใครมันจะไปทำอย่างนั้นนึกออกไหมทำทำอยู่แล้วก็ เหมือนคนว่ายน้ำอะ stroke นึกออกไหม stroke อย่างนี้แล้วก็แล้วก็ตะแคงข้าง ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ แล้วก็ว่ายต่อ นี่ นี่เข้าใจไหมเหมือนเวลาเขาว่ายน้ำอะแกนักกีฬาโอลิมปิกแล้วพอถึงจุดขอบสระม้วนตัวม้วนตัวกลับตัวไงม้วนตัวกลับตัวงี้เออก็ถือว่าถ้าจะ safe safe นะคะเวลาหายใจเข้าให้เบี่ยงหน้าออกมานิดนึงเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าจมูกว่าปกติมันไม่น่าจะทิ่มได้เลยพี่คิดว่าไม่ค่อยนะเออก็เลยว่าเออบอกไป เออแต่ความเป็นจริงแหมมันต้องทำขนาดนั้นหรอกก็ถ้ามันเข้าใช่ป่ะเราก็สั่งออก <laughs> เราก็เอาออกก็เคลียร์ออกก็เคลียร์ทางออกเข้าใจไหมเออส่วนถ้าแบบโหมันจะถึงขั้นจามกันเลยไหมล่ะแต่ถ้าเราจามมันก็โป๊ะไงว่าเอ้าเธอเป็นอะไรอ่ะอยู่ดีๆทำทำอยู่แบบจามกั้นกั้นกั้นไม่ไหวแล้ว ออกไปจามออกไปทีนี้ก็โป๊ะเลยว่าอ้าวถามว่าเป็นอะไรจ๊ะ อ๋อเหมือนเหมือนวันนั้นอ๋อ พอดีมัน เข้าจมูกเราอะเงี้ยก็เหมือนบอกวันนั้นแหละเออก็มอบตัวไปเลยว่าอืมมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้แต่บางทีมันก็อายที่จะพูดใช่ไหมล่ะเราก็อาจจะบอกว่า มันมันรู้สึกแบบคัดจมูกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนมันมีแถวนี้มันมีฝุ่นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ที่นงที่นอนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็พูดไป เนาะแกมันมีจริงมันมีจริงเนี่ยเขาบอกว่าขนไม่เข้าคอค่ะแต่ทิ่มจมูก เอ็นดูอยู่นะ ก็ไว้เจอกันใหม่ถ้าเป็นไลฟ์ก็คือวันเสาร์สามทุ่มแต่ยังไม่ได้บอกว่าเสาร์ไหนก็คอยติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะจะได้ไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บาย